นกมานกมานกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน บัดเดียวเท่านั้นพงกระจุยเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่แสงโคดบ้านป่า มื้อนี้ก็ มาพบกันคือเก่าทุกคนใน ยามแลงทุกคน ยามแลงๆซุมื้อนี้เราได้โอกาส เฮาป่าแต่ยามเคยจะค่ำทุกคนเพราะว่ากลางเว็นเด้เฮาไปเอ็ดเวทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ได้เวลาเฮาป่าไปเลยเฮาได้แต่ยามแลงๆทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนไป จอบไก่ทุกคน มาส่งน้องอ่อนนอนหนาเมื่อกี้นี่ก็มาหาเขาแม่ เดี๋ยวเราจะเฮาเล่านี่ทุกคน เพราะว่าแม่เว้ามื้อเช้านี้ เห็นไก่อยู่เล่านี่ เห็นลายอยู่ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจอบเบิ่ง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนำกันทุกคน ว่าเรามาจอบไก่นี่ เราจะได้ยิงหรือไม่ได้ยิงก็ไปติดตามรับชมนำกันทุกคน ไปนี่ ทางเราจะไป เข้าไปนี่ อยู่นี่เป็นเหล้าทุกคน เราเคย แขมโชนเป็นต้นทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้แหละ อย่าให้แหงลีทุกคนเมื่อกี้นี่ งูชิงทุกคนป้าโตมักใหญ่หนึ่งซ้ำพี่ ไต่ง่าไม้มาลอยตามง่าไม้มา ยิงสามบาทปืนมีแต่ทุกคน กำลังจะอ่อยปืนอยู่นี่โอ้ย ลงดิ่งจนได้ทุกคน ป้าโต แต่ผู้คนยิงบาทที่สามนั้น ขนาดค่อยอ่อยปืนข้างแน่นี่ เรียบร้อยทุกคน ยันมีทันมันแน่ อู้ ปืนกระซ้อแหงลีมือนี่ทุกคน หายแหงเลย สามบาทข้างแน่โคตรเสียดายเลย โอ้หูใหญ่นี่ เยอะมานแล้วเอาไม่ได้ทุกคนเอ้ย นี่แหละเขาว่า อยู่อยู่คำมาคัก โอ้เสียดายแหง อย่าหาไอ้ปืนนะนี่กะ อย่าฮักเราทิ่มเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวมีเปลี่ยนเบอร์ทุกคน เขาผิดพลาดเลย เดี๋ยวถ้ายิงนกหรือว่า ถ้าไก่เขามานอนทุกคน อู้ไล่ไล่ไล่ไปฮอดพุ่น ไปไปตามงาไม้โคตรเสียดายแหงเลย เดี๋ยวถ้า จอบไก่ทุกคน โอ้ยผิดพลาดเลย หามือทุกคนผิดพลาดกับหามือ ไป ไปหาต่อทุกคน นี่ ย่างมาแต่นี่เมื่อกี้นี่ นี่ยืนอยู่นี่ ไต่มานี่โลดนี่ งาตัวนี้ ไต่มาเพียงผู้ไล่ขึ้นฮอดผู้ ยิงสามารถมีเตะ นกมานกมานกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน บัตรนี่เรียบร้อยทุกคน คันงูชิงแตะบัตรคือบัตรเมื่อกี้นี่ คือบัตรเขายิงนกนั่น ยันหาดเครื่องงูชิงทุกคน บัตรนี้มีพลาดบัตรนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บก่อน นกดำบัตรนี้ทุกคนเลย ตกเลยเดี๋ยวไปเก็บก่อน อยู่ถึง ตกลงพู นี่ เรียบร้อย มาแล้วทุกคนนกดำ นี่ เดี๋ยวเก็บก่อน ทุกคน ปืนนะ คันว่ายิงชัดเติบแหละคืองูชิงเมื่อกี้นี่ เพิ่นมันซ้อทุกคนบัดว่ายิงนกเพิ่นว่า บัดเดียวแตะนะ โอ้ นี่เลยทุกคนคาดนะมีได้ ยิงสามบาทคะแนน มีแต่ ปานี่เพิ่น บาทเดียวทุกคน บาทเดียวเท่านั้นพงกระจุยเลย เสียดายแหงเลยทุกคนยังเจ็บเจออยู่ไม่เศร้าใช่นี่ อย่าให้แหงโอ้โต อ้าวไม่เป็นเปิ้ลทุกคน ถือว่าผิดพลาดกะห้ามือทุกคน ได้นกกะ ยังใครว่าไม่ได้ทุกคน ไปเดี๋ยวหมูมันห้องอยู่ เดี๋ยวถ้ามันมาอีกทุกคน จากเสียงเปิดทุกคนอยู่นี่ อยู่ก็คือนี่ เพราะว่า เสียงมันโดดขวาขวาอยู่ เสียงมันโดดเมื่อกี้ จักเป็นเปิดทุกคน เสียงมันโดดมาแต่นี่ โดดมาพี่ ขวานี่ เดี๋ยวจะหน่อยยังไปเบิ่งทุกคน เอาทุกคน <coughs> วันนี้ก็มืดแล้วทุกคน แหนมเห็นเลย เดี๋ยวเราจะออกไปนอก ออกไปนอกแล้วก็ เขาแม่เอิ้น เดี๋ยวเราจะกลับเที่ยงก่อนทุกคน กลับเที่ยงหากินข้าวแล้วบางทีเยอะการ ต่อแบบเก่าแหละทุกคน เสียดายแหงเลยมื้อนี้พลาดแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวออกก่อนทุกคน มันมืดเลยแหนมไม่เห็นเปิดเลย เสียงเสียงว่าเสียงตัวผู้โดดเมื่อกี้นี้ โดดเสียงโดดขวาไปขวามา สมอยจ้อยทุกคน มีเห็นเลย เพราะว่ามันมืดแล้วเบิ่งนะ มืดแล้วเขาแม่เขาเอิ้นแล้วทีนี้ย่างกลับก่อน โอ้พอเริ่ม ออกมาแต่ป่า พอดีฝนตกทุกคน เดี๋ยวกลับเทงก่อน พาเริ่มแน่ อันนั้น แพทแพทไฟซ้ายเฮาก็ตายแล้วทุกคน มืดแล้ววันนี้ไม่ได้เห็นหน้าเลย เพราะว่าแพทเฮาตายเมื่อวานนี่ เฮายังไม่ได้ซื้อมือทุกคน อย่าเลิกกันอย่าเผาเบอร์กันทุกคน มันอาจสิมืดแน่นิดนึง ได้เงินกันยังเยอะซื้อแพทมือทุกคน ไปเดี๋ยวกลับเทงก่อน พวก พาเริ่มทางพุ่น แหง ฝนตกแน่ฝน เริ่มตกแล้ว พุ่น เทงเฮา เพียงเดียวนี่ ปลามาเสือ บ่ไผเป็ดก้อคักอะลี พ้นผ้าทื่อได้นี่ของไผ ไปเมื่อกี้ได้นกตัวหนึง อยู่ทงนี่แหละ นกหนแล้ว เออเออเออไผแตะ เสียดายงูสิงปอตัว ใหญ่นึง มันไต่ก็ไม่ยิงสามบาท
ตายปึ
มีปืนมีแต่ปืนช่อนี่ เขามีเสือ ต้มสดดูแล
แต่ก็ไม้อีก
เออมันหาบ้านโนน
เออฮู้ผลโอน แต่ถ้าเรื่องมันมีเอิ้น
พอเริ่มทางเมืองนอกพุ่นน่ะ อู้ เสียงอู้อู้มา พ้นได้มา ฝนตกก็สิการกบแล้ว กู้โหสึกๆแต่โหน้อยๆ เอ้า พ้นหำมื้อได้อันนี้ ปิ้งเฮานี่ ปลากำลังจะชุกแล้ว ต้มหอย ปลากำลังจะชุก
โอ้ไหมนี่ โอ้ยน้ำปี้อยู่
บ่เข้าหลายนี่
ผสม มัน อืม ไข่กันไม่มะ
กรอบ
อืม อืม ครับ
อ้าว ข้อยก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนบัดนี้ บัดนี้ก็ เดี๋ยวไปหาการต่อทุกคน คลิปนี้ก็ไม่ได้เปิดไลน์ทุกคน เฮามาแต่เว้นแล้วก็ ไปหาจอบไก่พ้องหมูซิ่งก็ผิดพลาดทุกคนโอ้เสียดายแฮง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เปิดไลน์ ขอจบลงเพียงนี้ก่อนทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเราไปลุ้นติดตามกันคลิปหน้าว่าเราจะไปหาเปิดต่อทุกคน ไป